วันนี้พามาดู CPAC สาม ดี นะครับ ก็จะเป็น Green Solution อีกอันหนึงคืออนาคตของเรื่องของการพิมพ์ สาม ดี เนี่ย ก็มีหลากหลายวัสดุนะ ไม่ว่าจะเป็นโลหะก็ดีนะพลาสติก แต่อันนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อปูนนะครับ หรือว่าคอนกรีตของเราเนี่ยนะ หรือว่าซีเมนต์นะครับ อันนี้คือ present เรื่องอะไรครับ เรื่องของการปริ้น สาม ดี ในอนาคต
ใช่ครับผม
อ๋อ
ทรี ดี Print ครับ
วัสดุก็เป็นตัวซีเมนต์ทั้งหมด แล้วทำอะไรนอกเหนือจากการ decorate ได้บ้างครับหรือว่ามี
อ่าเป็น ทรี ดี Print ทำเฟอร์นิเจอร์
แนวโน้ม
ตอนนี้แนวโน้มก็คือตอนนี้เราทำเป็นอาคารได้ ถ้าถ้าเกิดขับรถไปแถวอ่าพุทธมณฑลสายสามเนี้ยก็มีทำ
พุทธมณฑลสายสาม
ทำทำห้างทำปั๊มปั๊มปตทแล้วก็ปริ้นด้วย
อ๋อเดี๋ยวต้องไปเยี่ยมละ
ทรี ดี Print ครับมีมีรูปอยู่ข้างใน
อ๋ออ่ะเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเยี่ยมตามไปเยี่ยมอ่ะอันนี้คือ
ครับ
อ๋อเป็นของเมซอนนะครับเนี่ยนะ
อ่านี่ตัวนี้ของอเมซอนนะครับใช่ฮะ
อ๋อ
จริงๆนอกนอกจากนั้นก็พวกอะไรนะฮะพวกพวกเอ่อเราปริ้นเป็นอาคารสองชั้นได้แล้ว
สองชั้นได้เลย
ใช่ใช่ตอนนี้เราทำตัวอย่างอาคารสองชั้นที่ที่ ที่แก่งคอยสระบุรีเราครับ
อ๋อโอเคแต่เดี๋ยวปั๊มปตทเมซอนพุทธมณฑลสายสามไม่ต้องไปเพราะใกล้บ้าน <laughs> พุทธมณฑล
<laughs> ใช่ ไม่พอสายสามครับ
นะครับ อ่าโอเคแล้วก็ที่เราเห็นอยู่อันนี้ก็คือใช้
ครับ
สาม ดี Printing หมดเลย
ใช่ใช้สาม ดี Printing หมดเลย
นะครับ คราวนี้ตัวถ้าเป็นโครงสร้างอาคารเนี่ยภายในเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใส่เหล็กใส่อะไรไหม
ตอนตอนตอนนี้อาจต้องใส่เหล็กอะไรข้างในอยู่แต่จริงๆด้วยตัวมันเองรูปแบบมันเป็น
ใส่เหล็กอยู่ อ๋อ
load bearing wall ครับมันก็สามารถดีไซน์ได้ใช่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 
อ๋อก็เหมือนว่าตัว precast นั่นแหละนะอ๋อ โอเค
จริงนอกนอกจาก ทรี ดี Print เรามี ยู เอช พี ซี ด้วยฮะเป็นเราถ้า
อ่ะลองดู
High Performance Concrete ก็เป็นคอนกรีตที่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะกว่าคอนกรีตทั่วไปประมาณสักสี่ห้าเท่าอะ
อ๋อ ผมเห็นละที่เป็นโครงสร้างสะพาน
ใช่ที่เป็นสะพานอันนั้นใช่ใช่ฮะ
อ๋อตัวนี้เลยนะครับเราได้เห็นของจริงละ
ตัวนี้เลย ขึ้นไปยืนกระโดดกระโดดได้
อ๋อโอเคอ่ะผมลองเลยไม่เป็นไรอันนี้ผมลอง
<laughs> ลองดูผมถือให้
เชิญครับ อันนี้ผมลองก็คืออันนี้ยาวสุดอาร์คได้ได้กว้างยาวสุดเท่าไหร่ครับ
จริงๆ ขึ้นอยู่กับดีไซน์ฐานรากกับตัวนั่นฮะ span จริงเรามี girder สำเร็จรูปสายอยู่มาสักสามสิบเมตรได้
สามสิบเมตร
สามสิบเมตรขึ้นไปได้หมดเลยครับ
สบายตามนี้เลยคือเมื่อก่อนก็มีตอมีอะไรนะครับ
ครับ ใช่ ครับ
เนี่ยร้อยเมตรครับ
อืม
ไม่ไกลเลย
เนี่ย ร้อยเมตรได้
เนี่ย
ครับ
อ่ะผมลองนะครับนี่คือความ
<laughs>
นี่คือความแข็งแกร่งนะ
ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณมากครับ
ได้ ครับยินดีฮะ
อ่าคือสมัยก่อนเนี่ยทำสะพานชุมชนอ่าแล้วก็จะมีคือมันจะมีห้าเมตรสิบเมตรสิบห้าเมตร span นี้ก็สูงสุดแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดใครใครใช้โครงสร้างสะพานแบบ
ครับ
arch เนี้ย
ครับ
ก็ยาก อันนี้ใครที่ทำโครงการบ้านหรือว่าข้ามคลองสบายเลยนะครับ ก็สามารถตอบโจทย์ได้
ใช่ แล้วก็พอสไปมันเยอะๆไองานที่งานฐานรากงานขุดดินงานอะไรมันหายไปมันทำเกิน
หายไปหมดเลย
ฐานรากแค่สองฝั่งไอ้พวกนั้นนะโอ้โหใช้เวลามากอันนี้ทำสองฝั่งพลาดทีเดียวเสร็จ
อ่า อันนี้ของง่ายว่าสิ่งล้มล้ำลำน้ำก็ไม่มีนะครับ
ใช่
แล้วก็ระยะความสูงมันจะติดเรื่องของการสัญจรต่างๆ อันนี้ก็ตอบโจทย์
ครับ
โอเค นี่ก็เป็นไอเดียนะครับในการที่นำไปใช้ประโยชน์ ซึ่งในอนาคตก็ต้องมีมากขึ้นแน่นอนเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่พุทธมณฑลสายสามอีกทีนึงครับครับ
คุณสแตมป์คุณสแตมป์
ครับ ใครแวะเขาก็มีคาเฟ่ด้วยนะตรงนี้นะ
มาคอนเซ็ปต์
เพิ่มเติมนะ ตอนนี้ก็คือใครที่เหนื่อยนะครับ ก็เข้ามาที่ Green Solution CPAC เป็นคาเฟ่เนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็นอกจากมีผลิตภัณฑ์เรื่องของการปริ้น สาม ดี เห็นแล้วนะครับ ที่เราเห็นอยู่อันนี้เป็นคอนกรีตสแตมป์ใช่ไหมครับตัวนี้ โอเคนี้เลยนะ ก็มีหลายแบบนะครับ แบบนี้ก็มีนะ นี่ครับ โอเคอ่า แนะนำได้เลยครับ
นี้เป็นเว็บ ตัวใหม่ของ CPAC เราครับ ก็คือต่อยอดมาจากการทำ
อ่าครับ
บิม ครับผม แล้วก็เอาเข้าในเว็บไซต์ของเราเนี่ย มันจะแตกวัสดุออกมา แล้วก็เทียบคิดเป็นคาร์บอนของวัสดุที่เอามาใช้ในการสร้างอาคารได้เลย
ว้าว ตอบโจทย์ได้ด้วยคือ green ร้อยเปอร์เซ็นต์สังเกตเห็นพื้นหลังแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็น เค ที คิดคิดคาร์บอนนะครับ ก็คือคิดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์นั่นแหละ
ใช่ครับก็เปิดให้ทุกทุกท่านเข้ามาสมัครใช้
นะครับคาร์บอนเครดิต สมัครใช้ได้ฟรี
ครับผมใช่
นะครับ คือนอกจากเมื่อก่อนเนี่ยเราเห็นคือเขาให้เปิดใช้เรื่องของการ บิม อ่าใช้ บิม ต่างๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้ใช้ตัวนี้ด้วยเป็นคิดคาร์บอน
ครับผม
ก็สำหรับโครงการไหนเนี่ยที่จะต้องคำนวณเรื่องของปริมาณคาร์บอนต่างๆ ว่าเราใช้คาร์บอนเท่าไหร่ในการก่อสร้างทั้ง site นะครับเอาไป
ใช่ครับ
เหมือนกับยื่น นะครับ ตอนนี้ก็เป็น LEED ใช่ไหม
อ่าเอาไปประกอบได้ครับใน
ประกอบไปเฉยนะครับอ่า
ในส่วนหนึ่งของ need ของกรีนอะไรเงี้ยครับ
โอเค อ่าโอเคก็มาเลือกได้นะครับอันนี้เปิดใช้งานฟรีนะครับอันนี้สมัคร
ครับผมเปิดให้ลงทะเบียนได้เลยครับ
ทะเบียนนะครับ
ที่คาร์บอน ดอท คอม
โอเคครับ ครับขอบคุณมากครับ